FC เนี่ยเป็นทีม อาจจะเป็นน้องใหม่เลย
ครับ
ในวงการฟุตบอลมาวันนี้มารายการตะลุยแข้งD2ก็เพื่อที่จะบอกเลย
ครับ
พี่สมพงษ์จะบอกอะไรสำหรับคนดูบ้างทีมเนี่ยกบิน FC เนี่ยที่อยู่ในจังหวัดปราจีนเนี่ย
ครับก่อนอื่นนะครับผมจะสาวไปว่าคนกบินทร์บุรีของเรานี่ชอบบอล เป็นชีวิตจิตใจนะครับแล้วก็มีการจัดทัวร์นาเมนต์นี่ตลอดทั้งปี
เตะกันทั้งปี
นะ ครับทั้งปีเลยนะครับ
ถึงว่าศูนย์หน้ายิงไปแล้ว50 ลูกอ่ะ
ครับ ทั้งปีนี่ก็ยังมีอยู่ยังมีทัวร์นาเมนต์อยู่
อืม อืม
นะครับแล้วก็บอล7คน ของร่วมขับ นะครับของตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนเนี่ยทีมงานพวกผมเนี่ยจัดมาเป็นครั้งแรกแล้วก็ตอนนี้จัด7คนกันหมด
อืม
ที่คุณเชาวลิเคยไปเมื่อสมัยเอาสมจิตจงจงหอไปเตะโชว์สมัย
ครับ ครับ
ปีนั้นสมจิตได้เหรียญทอง นะครับคุณเชาวลิก็ได้เคยไปสัมผัส
คุณชาวลิตไปนะฮะวันนั้นนะครับผมก็ไปเหมือนกัน <laughs> พูดถึงว่ากบินเรานี่มีฟุตบอลตลอดทั้งปีเลย
ตลอดทั้งปีครับแล้วก็
นะฮะทีนี้ในส่วนข่าวทางด้านพี่สมพงษ์เนี่ยได้บอกแฟนฟุตบอลชาวบ้านแบบไหนเนี่ยเรามีกบิน FC เราจะบอกอะไร
บอกครับผมมีเพื่อนดีเจด้วยกันหลายสถานีนะครับ
อืม
อย่าง เป็นเครือข่ายเราก็จะแจ้งไปว่าอย่างทัวร์นาเมนต์ที่จะเกิดไวๆนี้นะครับ กบินทร์บุรีของเราได้รับโอกาสได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
จัดไทยคัพนะครับ
ฟุตบอลระดับภูธรอีกรายการหนึ่ง
ใน ระดับจังหวัดนะครับซึ่ง ก็
แต่ละ
มีทีมร่วมแข่งขัน
แต่ละอำเภอ
หลายรุ่นตั้งแต่16 ขวบนะครับ16 ปีนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปแล้วก็อาวุโส นะครับซึ่ง
ที่ไทยครับที่กำลังจะเตะกันนี่นะโอ
ครับที่สนามน้อมเกล้านะครับที่
้ สนามน้อมเกล้านี่เป็นสนามซ้อมเหรอพี่กบ
ซ้อมด้วยแข่งด้วย
สนามซ้อมด้วย
ซ้อมด้วยแข่งด้วยของกบิน FC เรานี่นะ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวคุยกับพี่กบนิดนึงทีนี้หลายคนเนี่ย อาจจะไม่งงละเรามีกบินซิตี้
ครับ
แน่นอนเราอยู่ใน ลีกดิวิชั่น2ลีกภูมิภาคโซนภาคกลางและตะวันออกกบิน FC เริ่มจากถ้วยพระราชทานประเภทคอควาย
ครับ
ที่จะก้าวขึ้นมา ตรงเนี้ย คนดู จะมองยังไงครับพี่กบเพราะว่าในอำเภอหนึ่งมี2ทีมไอ้นี่ก็จะขึ้นมาแล้วไอ้นี่ก็อยู่ใน ดิวิชั่น2แล้ว
ผมว่า แฟนคลับต่างๆผู้ชมต่างๆผมว่าเขาก็จะแยกแยะออกครับ
ครับ
ว่า ทีมไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดการแข่งขันกันเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จมันจะเป็นเลิศถ้าไม่มีการแข่งขันกันขึ้นมาก็จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
ก็แข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับเขาด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านพี่สมพงศ์ก็ต้องวางฐานแฟนฟุตบอลนะครับแล้วถ้าเกิดว่าแฟนฟุตบอลเขาเชียร์กบินซิตี้ดีๆอยู่ปุ๊บทางฝั่งนี้หน้าตาดีกว่ามาเชียร์ฝั่งนี้ก็ไม่ว่ากัน
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่ากันครับ
ไม่ว่ากันนะ
ครับถือว่า
เขาจะมาเชียร์คุณสมนึกหรือน้องๆเหล่านี้หน้าตาดีกว่านี่
ครับไม่เป็นไรครับดีใจด้วยครับดีใจด้วยที่ทุกคนชอบกีฬา
ไม่เป็นไรนะ ดีใจด้วย หรือจะเชียร์2ทีมก็ได้
ครับสองทีมก็ได้นะครับเรียกว่า ช่วยกันนะครับช่วยกันทีมไหน เล่นดีมีผลงานก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับผมจะทำให้สนามน้องข้าวแตกให้ได้
นี่เนี่ย
นะฮะผมจะทำให้แฟนคลับของกบินทร์
ฐาน
เอฟซี
FC
นะครับมาล้นสนามแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะไม่ที่สนามน้องเก้าของกบินทร์บุรีเนี่ยไม่เหมือนใครแข่งไปเนี่ยจะมีรถไฟวิ่งผ่านด้วย นะเป็น location ที่ไม่มีในเมืองไทยมีกบินทร์บุรีสวนสนามน้องเก้าที่เดียว
หยุดก่อนได้ไหมรถไฟมา
รถไฟครับ
หยุดก่อนได้ไหม
เป็นสถานีเลยครับ
อาจจะให้เบรกให้รถไฟ
แค่ผ่านแค่ผ่าน
เป็นสถานีเลยครับสถานีรถไฟเลยนะรถไฟจอดด้วย
เป็นสถานีอยู่ตรงนั้น ช่วงเย็นพอดีเลยฮะช่วงเย็นที่ทางสมาคมกำหนดแข่งพอดีช่วงนั้นรถไฟสายขึ้นจากกรุงเทพไปอรัญ
พี่กบโชคดีแล้วมีฝ่ายประชาพันธ์แบบนี้ คือพูดแล้วเนี่ยคนเห็นภาพนะอ้าวพี่กบครับงบประมาณ
งบประมาณ เราเบื้องต้นเราก็ จริงๆแล้วทีมนี้เราต้องการให้ เป็นทีมของคนทุกๆคนครับ ซึ่งทุกๆคนสามารถเป็นเจ้าของ
พอบอกงบประมาณปุ๊บพี่ต้อยพังงะเลยฮะ แสดงว่าเงินน้อย
คือเราไม่ได้ประมาณเรื่องของงบประมาณ
เพราะตอนนี้เราทำทุกคนที่รวมกลุ่มกันมาก็มีแต่คนบ้าบอลนะครับ
เราไม่ ดีใจ ดีใจคนบ้าบอลมาทำกัน
คนบ้าบอลมาทำกันมีมากให้มากมีน้อยให้น้อย
ครับ มีน้อยน้อย
คนต่างจังหวัดจริงใจอยู่แล้ว
ครับ
ครับใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งงบประมาณก็มีพอสมควรครับที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหล่ห้างร้านต่างๆพระหบดีในอำเภอกบินทร์บุรีก็ตอบรับดีพอสมควรเพราะว่าผมก็ได้ทำหนังสือนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าเรามีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ที่ชัดเจน
อืม
เขาก็ตอบรับมา
อืม
เกือบทั้งกบินนะครับตอนนี้นะครับ
คนละ3 บาท4 บาทก็ว่าไปประมาณนั้นนะ
ครับพูด ก็พูดนะครับพูดถึง
อ่า
คนกบินเนี่ยผมขอไปมากครับสำหรับทีมผมนะ
อืม
ผมขอคนละบาทพอครับ
คนละบาท
ครับ
10 ล้านเลย <laughs>
<laughs>
อ่ะคุยกับทางด้านหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับอาจารย์จำแรงนิดนึงครับในเวลานี้เราสอนเด็กแบบไหนเราเอาเราแบบไหนซ้อมเช้าเย็นหรือเปล่าหรือยังไง
ครับตอนนี้เราก็ซ้อมช่วงเย็นครับช่วงเย็น
ช่วงเย็น
ครับผมก็ซ้อม
กี่โมงครับอาจารย์
ก็4 โมงครับรอให้เด็ก4 โมงถึง5
4 โมงต้นไป
โมงช่วง5 โมงครับไล่ลงมาเพราะเด็กก็อาจจะทำงานบ้างบางคน
บางคนก็ทำงานด้วย
ครับผมก็ซ้อมได้มาประมาณระยะหนึ่งแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็เหลือแค่ปรับจูนระบบการเคลื่อนที่อะไรนิดหน่อยครับ
อืม
ครับแล้วก็ซ้อมที่สนามน้ำเก้าของเราครับ
ไปซ้อมอุ่นเครื่องกับทีมใดบ้างครับ
ก็เมื่อวันอาทิตย์ก็ซ้อมกับเด็กในท้องถิ่นเดียวกันนะครับ ก็นั่นครับคือ เด็กท้องถิ่นก็คือ
ยิงเข้าไป 50 ลูก
โดนเขายิงครับตอนนี้ก็คือปรับจูนเรื่องทีมการเคลื่อนตัวการเข้าทำประตูแล้วก็ระบบการเล่นแค่นั้นเองครับ
เลยฮะ อาจารย์ครับถ้าเกิดว่าคนเขาดู
อืม
รายการตะลุยแข้งดีสองอยู่เนี่ยเขาเห็นน้องๆเหล่านี้แบบ น่าสนับสนุน
ครับ
อยากจะเชิญไปอุ่นเครื่องสมมติว่า
อืมครับ
มีทีมดิวิชั่น2นะเขาดูอยู่หรือทีมถ้วยต่างๆก็ดูอยู่อยากจะเชิญไปอุ่นเครื่องได้ไหมฮะ
ครับ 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 ได้เลยครับมาอุ่นเครื่องให้ทีมถ้วยคอของกบินนะครับมาได้
จะไปหาเราก็ได้
ไปหาเราก็ได้ครับ
หรือคุณจะให้เราเดินทางเข้ากรุงเทพก็ได้
ครับผมได้ครับผม
หรือจะให้ไปจังหวัด
ครับครับจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ครับ
ใกล้ๆเราก็ได้ นะฮะไปนครนายก
อ่าครับ
นะฮะ อาจารย์ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์หน่อย
ครับ086ครับ129ครับ2ครับ1
086 129
ครับ2869ครับ
2869 นะครับใครที่อยากจะให้ทีมกบินทร์
69 ครับผม
FC นะครับไปอุ่นเครื่องนะครับคุณผู้ชมก็ติดต่อมาที่อาจารย์จำแรงแก้วทอง 086 129 2869 นะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์กันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับทีนี้เป้าหมายอย่างที่อาจารย์ต้อยว่าเนี่ยนะครับ2 ปีเราจะไปดิวิชั่น2นะครับอาจารย์ต้อยครับพอ วันนี้เราเริ่มฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทคอควายแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเรามองข้ามไหม ในฐานะที่เป็นประธานฝ่ายเทคนิคมองข้ามไปไหม ในการทำงาน
คือ การตอนนี้เราคิดว่าเราจะมองในเกณฑ์ที่เราทำก่อน แล้วก็ การมองข้ามเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วมองข้ามอยู่แล้วว่าเราคิดว่าเราต้องทำตรงนี้ให้มันแข็งแรงที่สุดแล้วก็
ครับ
อยากจะฝาก ถึงเรื่องของน้องๆเนี่ยที่มีความสนใจเข้ามาร่วมในกิจกรรมกับทีมกบินทร์ เอฟซี นะก็ยินดีนะครับทุกคน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลย
เชิญอะไรนะ
ทุกระยะเลยครับที่เข้ามาได้ติดต่อที่จำแรงก็ได้นะครับหรือที่
ก็เบอร์โทรนี่แหละนะ
ครับที่เบอร์นี้ครับครับ
0861292869 นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้มาทางด้านพี่กบดีกว่านั่งมานานแล้วพี่กบครับกบินทร์ เอฟซี วันนี้ นะทุกคนได้รู้แล้ว มีแล้วกบินทร์ เอฟซี 2 ปีนั้นไม่มีคนรู้จักเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดถึงมัน มาวันนี้มีคนรู้จักแล้วจะบอกอะไรสำหรับแฟนฟุตบอล ทั่วประเทศไทยเลยกบินทร์ เอฟซี ของเรา
ครับสำหรับทีมกบินทร์ เอฟซี นะครับก็ ที่เรารู้อยู่นะครับว่าเป็นทีมที่เราก็รวมกลุ่มกันมีแต่คนบ้าบอลนะครับที่เขามารวมกัน
ใช้คำว่าบ้าบอลได้เลยนะ
ที่เป็น ครับได้เลยครับ
อาจารย์ต้อยพี่จำแรงคุณสมพงษ์
ซึ่งมารวมกลุ่มกันตรงนี้ซึ่งจุดประสงค์ของเราที่เราทำตรงนี้นะครับก็เพื่อ อยากจะให้เยาวชนของเรานี่ห่างไกลยาเสพติดแล้วก็ให้ทุกคนมีสำนึกรักบ้านเกิด
ครับ ครับ
นะครับส่วนหลักจุดประสงค์หลักของเราเลยเพราะปัจจุบันนี้ก็ยาเสพติดต่างๆก็
ครับ
ระบาดเยอะไปหมดนะครับทั้งประเทศซึ่งผมก็อยากจะเชิญชวนคือว่าเยาวชนหรือว่าประชาชนทั้งหลายเนี่ยให้หันมาเล่นกีฬากันนะครับซึ่งอย่างน้อยๆตอนนี้ถ้าเราเล่นเสร็จปุ๊บตอนนี้ยิ่งเรามีลีกอาชีพ
ครับ
ตั้งแต่ D1 D2 ไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งทุกคนก็สามารถจะมีรายได้ได้ด้วยลำแข้งของเราครับ
ในส่วนของคณะผู้บริหารนี่พร้อมแล้ว นักเตะก็ต้องเต็มที่นะทุกๆคนนะครับนะสู้นะครับเพื่อถิ่นฐานบ้านเกิดของเราเป็นเด็กต่างจังหวัดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นทีมจากภูธรจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมน่าสนับสนุนครับไม่ว่าเขาจะฝันแค่บอกว่า2 ปี 3 ปีหรือจะมากกว่านั้นเราต้องติดตามและให้กำลังแรงใจครับนี่คือช่วงแขกรับเชิญของรายการตะลุยแข้ง D2 นะครับก็ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป อย่างเต็มใจเพื่อเธอได้ไป